ทางขวา
นี่เหรอ
ขวา
ทางนี้เหรอ
ทางนู้น
ตอนนี้เราพามาเที่ยวถนนคนเดินนะคะ ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราจะดูนะคะว่ามีอะไร
ทางผิดทาง
ฮะ ไปทางไหน
ถ้าไปตรงนั้นตึกต้องไปทางนู้น
เออถ้าไปนะตึกมันต้องไป
ไปทางโน้นเหรอ
แต่เมื่อกี้ดูผิดได้ไง
โอ้ตอนนี้เขาก็เริ่มเก็บกันแล้วพี่อ้อมมาช้านะคะ ถนนคนเดินของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เคยเดินไทย
ก็จะมีของมากมายนะคะเสื้อผ้า ครั้งแรกเลยนะคะทุกคนที่เรามากัน ภูเก็ตบ้านพี่อ้อมเองนะคะ โอ้เสื้อผ้ามากมาย
เขาถ่ายอะไร
ฮะ
อ๋อดูข้างหลังไงสวยเลย
อะไรอ่ะ จะเป็นแบบตึกเก่า สวยอ่ะ ของมากมายเลย อะไรอ่ะ เป็นนักดนตรี ดนตรีเปิดหมวกนะคะตรงนี้ โอ้ของ มากมายเลยอ่ะ ก็จะเดินเลาะๆไปนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นบ้านพี่อ้อมเองนะคะถนนคนเดินจังหวัดภูเก็ตนะคะ สินค้าแบบไทยๆมากมายเลย มีแบบผ้าถุงอะไรด้วยนะคะ ฮะ โอ้อะไรอ่ะ นี่ก็จะเป็นอะไรนะเคบับ เคบับน่ากินอ่ะ
ไม่ไหมจุดใส่จุดนี้ป่ะ
โอ้โหเอานะ <laughs> สินค้ามากมายเลย ไหนตรงไม่ใช่ตรงนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกแถบนึงนะคะ โอ้แต่นักดนตรีจะเยอะมากเลย เป็นแบบเปิดหมวก เป็นตึกเก่า คนเยอะมากเลยนะคะ ชาวต่างชาติเยอะมาก จานชาม สวยนะ ที่นี่จะพูดภาษาอังกฤษเก่ง จะไปอีกฝั่งนะคะไม่ใช่ทางนี้ แล้วก็มีวาดภาพด้วยนะคะ วาดภาพนะโอ้ยเหยียบตีน เหยียบตีนเหยียบตีน ชาวต่างชาติเยอะมาก เยอะจริงๆอ่ะ ก็เป็นยาวไปนู่นเลย ก็เยอะมากอ่ะ
พักก่อน
สินค้าแบบกระจุกกระจิกเยอะมากเลย เราจะไปฝั่ง โหเป็นเมืองท่องเที่ยวที่แบบที่เงียบเหงาสมัยก่อนแต่ตอนนี้ ชาวต่างชาติมาเยอะมากเลยอ่ะ
เลี้ยวขวา
หนังนี่เนาะ
หรือเปล่า ตรงไหนลูก เลี้ยวขวาเนี่ยเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่เหรอ
หรือตรงไปอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม่เปิด GPS อ่ะ
มันบอกให้เลี้ยวขวา แต่มันเหมือนไม่ใช่ตรงเมื่อกี้เลยอันนี้คือเราเข้ามาได้ แล้วตรงไป หรือเปล่าไม่ใช่ป่ะไม่ได้ตรงไป
ใช่นี่ไงตึก
อ่ะเหรอ เอาบอกเมื่อกี้ทำไมคนเต็มเลยอ่ะ
หอนาฬิกานี่ไง
มันไม่ใช่ตรง
ทำไมตรงนี้คนเยอะ
ไม่รู้เลย
น่าจะใช่เหรอ เข้าไปข้างในบอกเดินข้างในบอก
เดินข้างในเลย อ๋อไม่
จะสวนกันเหรอ
ฝรั่งเลย ระวังรถ เดินข้างในนะ
ข้างในอ่ะ
เดินข้างในไม่มีคนละ
เด็ก เราก็จะเดินเรียวๆยาวๆเลยนะคะ ความมากมาย ชาวต่างชาติมากมายเลยนะคะ โอ้เยอะมาก เพื่อจะมาตรงหอนาฬิกา เนี่ยตรงโน้นอันเดียวที่มีคนข้ามอ่ะ
อืม
ที่นี่ นี่ไงตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ที่จะเป็นที่เซลฟี่ แต่ต้องมาดึกๆนะตี 1 ตี 2ก็จะไม่ค่อยมีรถนะ ตรงนี้จะเป็นที่เซลฟี่ของคนนะคะ นี่ไง
ข้ามเลยเหรอ ตึกเนี้ยเหรอ แต่ตึกข้างบนเนี่ยต้องข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่ อ๋อตรงนี้ที่คนมาเซลฟี่กัน สวยมากเลยไปต่อ
Sia
อ๋อ ถ่ายรูปแบบนี้ ไม่เอา
ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ถ่ายดิ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดศูนย์รวมของการถ่ายภาพนะคะ ตรงนี้ คนจะมาถ่ายภาพตรงนี้กันเยอะมาก เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ แลนด์มาร์คตรงนี้คือจุดแลนด์มาร์คเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้มานะคะ อ่ะ
ปาข้ามไปละ
ไปไหน
ปาไปเดินตัดวิดีโอเขาก่อน
ไปทางไหน เอ้า เราจะไปไหน
ไปฝั่งนู้นไง แล้วเราเดินฝั่งนี้ก็ได้
เนี่ยทางนี้ก็ไปได้ ไปไหนอ่ะ จะไปไหน
แม่มัน
ตรงนี้เส้นนี้อันนู้นก็ที่เราวกไปอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้จำไม่ได้
ถนนเมื่อกี้อ่ะไปทางนี้ เราจะไปทางไหน
ตึกนี้สวยเราไปดูป่ะ
เขาเก็บกันหมดแล้วนะ
เก็บ
ถ่ายนอนเร็ว ไปอยู่ถ่ายตรงนู้น มีชมวิวกันนะคะ เขาจะตัด ไปทำไมตรงนู้นดูคึกคักกว่าอีก
เออเนี่ยสวยไหนเนี่ย เห็นแนวเนี้ย
อะไรอ่ะ เห็นได้นะ
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ
เออสวยอ่ะ จุดแลนด์มาร์คของตรงนี้
อ๋อต้องแตะ ไม่กด อาคารนี้
แลนด์มาร์คนะ ใครๆไปไปมาๆก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กนะคะ
อ่ะเราข้างบนตัวล็อกมันอะไร
สวยงามมากนะคะ เป็นตึกเก่าสมัยโบราณ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูข้าวของตรงโน้นเครื่องใช้นะคะ
แนะนำดิ
อ้าวแนะนำเลยเข้ามาตรงนู้นเพราะฝั่งนู้นดูคึกคืนกว่า เพราะฝั่งนู้นดูคึกคืนกว่า อ๋อฝั่งนี้เขาเก็บกันหมดแล้ว
นี่แหละของ มาแล้วอยากถ่ายมันต้องถ่ายคู่
ฝั่งนี้เขาเก็บกันหมดแล้วไอ้อ้วน
คนเดียวแล้วไม่เกี่ยวอะไรมึงจะไปนี่ อันนี้มันกี่ทุ่มแล้ว
เก็บกันหมดแล้ว
เออ
โอ้
สี่ทุ่มเริ่มเก็บแล้ว
อาจารย์บอกตีหนึ่ง
4 ทุ่มเขาเริ่มเก็บกันหมดแล้ว
เออตีหนึ่ง ก็ตีหนึ่งคนก็
เดินถ่ายตรงนั้นไง
มันก็พูดถูก มันก็พูดถูกอ่ะตีหนึ่งคน
เรามาดึกเกินนะคะเขาเก็บกันหมดแล้ว เก็บกันหมดแล้วนะคะ
ไม่ต้องตีหนึ่งหรอก 5 ทุ่มคนก็หมดละ
คน
5 ทุ่มคนก็หมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาเริ่มเก็บแล้ว
เสื้อผ้า พูดถึงตรงนู้นยังมีไอ้นี่อยู่เลย
ระวัง
อะไรอะ
เหมือนใครทำอะไรไปคน
ฝั่งนี้เขาเก็บกันหมดแล้วอะ ฝั่งนู้นยังดูคึกคักอยู่เลย
อืม มันก็ สายเดียวกันไหมล่ะ
คนละเส้นนะ มีที่ทะลุไปหรอ
อ้าว ไม่รู้
เก็บหมดแล้ว มาดึกเกินนะครับเก็บหมดแล้ว เราจะเดินทะลุไปฝั่งนู้น นี่เดินกลับแล้วไหนอ้วน
เราต้องไปตรงที่เดิมที่จอดรถตรงไหน
ฮะ
ที่จอดรถ
เนี่ย เดินตรงไปแล้วก็วกไปทางนู้น เก็บหมดแล้วอ่ะ ไม่เหลือ ปิดก่อนนะคะ
อ้าวพี่ไฟแล้ว
เหมือนทำ
แม่งถ่ายแค่เดียวปิดไฟเลย
พี่ไฟแล้ว อ้าวพี่ไฟได้แล้ว
สร้างเหมือนตึกเก่าเลยเนาะ
พี่ไฟแล้ว
ไป เดี๋ยวเจ๊ปุ๋ยรอนาน
สั้นๆ ไป
สวยเนาะ